สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนนะคะ วิธีการหาสินค้าทองคำเนาะเพียงแค่เราเปิดไปที่แอปก่อนใช่ไหมคะอ่าเปิดมาที่แอปพิกเอ่อแอป Youpik ของเรานะคะ เราจะเห็นได้ว่าสินค้ามันเยอะแยะมากมายเลย เราจะขายอะไรดี เราจะขายอะไรดีใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะขายอะไรนะคะ เราก็ต้องไปเลือกดูก่อนเนาะโอ้เยอะมากนะคะ สินค้ามีเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งยอดขาย คือเยอะแยะมากเลยมายเลย เราจะหาหายังไงให้เป็นสินค้าทองคำนะคะ วิธีการช่วยสแกนหานะคะ โดยใช้ข้อมูลหลังบ้านนะคะ นั่นก็คือนะคะ เราไปที่อ่าเข้าไปที่นี่เลยค่ะ Google Chrome นะคะ ทุกคนเรามีกันทุกเครื่องนะคะ และสามารถค้นหาได้ด้วยมือถือจ้า กดเข้ามาเลยนะคะ กดเครื่องหมายบวกขึ้นมาค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า Google Trend ค่ะ G O O G L E นะคะ T R E N D นะคะ ก็คือตัวนี้เองจ้า แล้วกดค้นหาเลยค่ะ กดค้นหาไปเลยจ้านะคะ กดค้นหาค่ะ อ่า แล้วก็เข้ามาที่อันแรกเลยนะคะ คืออันนี้นะคะ กดเข้าไปเลยจ้า อ่า กดเข้ามารอสักครู่นะคะ ของใครที่เป็นอของเครื่องของป๊อกนะคะ เนื่องจากว่าคืออินเทอร์เน็ตช้าป๊อกจะแปลทีเดียวเนาะ ตรงนี้ก็คือนะคะ เราใส่นะคะคำค้นหาของเราลงตรงนี้เลยนะคะ เอาตอนนี้คือว่าใช้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าดีกว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ เราก็ค้นหาลองดูนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เราจะทำพิมพ์เลยนะคะ เครื่องนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเสร็จแล้วกดค้นหาเลยนะคะ กดไปที่รูปแว่นด้านล่างนะคะอ่า รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวป๊อกจะแปลทีเดียวนะคะ เดี๋ยวป๊อกจะแปลทีเดียวนะคะ เสร็จแล้วเรามาเพิ่มค่ะ เราต้องมี Data เปรียบเทียบนะคะ ปีข้อมูลเปรียบเทียบกดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปตรงเครื่องหมายบวก เอาอะไรดีเครื่องทำน้ำอุ่น เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ อยากให้ขายเป็นประเภทประเภทนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเอาทีวีนะคะ เอาทีวีเนาะ อ่า เพราะคนต่างจังหวัดยังดูทีวีอยู่นะอ่า ได้มาสองอย่างแล้ว อยากได้อะไรอีกอ่ะ เตาปิ้งย่างดีไหมคะ เตาปิ้งย่างก็ขายดี ทีวีก็ขายดีนะ เตาปิ้งย่างหน้าหนาวเนาะ คนไทยชอบกินหมูกระทะ ชอบกินชาบูค่ะ กดค้นหาค่ะ นี่เลยนะคะ เราต้องเปรียบเทียบกันนะคะว่า คือทุกอย่างมันมีในแอปเราแล้วใช่ไหม แต่นะคะยังไม่จบนะคะ เราเข้ามาแปลตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ กดเข้าไปตรงนี้ด้วยนะคะ ระยะเวลานะคะ กดเข้าไปค่ะ ตรงนี้นะคะ จะขึ้นคือ Thailand ก็คือประเทศไทยนะคะ Thailand นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้ค่ะ เราจะเข้าไปเลือกตรงนี้นะคะ ระยะเวลานะคะ ระยะเวลาของเราจะเลือกเป็นภายใน เจ็ด วันนะคะ ดู day ก็คือ เจ็ด วันนะคะ เจ็ด วันเนาะ เดี๋ยวพี่จะกดแปลทีเดียวนะคะ เนื่องจากเครื่องค้างเนาะ ขออภัยด้วย เราก็เช็คก่อนนะคะ เห็นไหม เจ็ด วันเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ็ด วันเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการจะให้แปลภาษานะคะ ครบ สาม อันนะคะ มีกราฟขึ้นแล้ว แปลภาษากดไปข้างบนนี้ค่ะ กดที่จุด สาม จุดนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดคำว่าแปลภาษานะคะ กดคำว่าแปลภาษาเสร็จแล้วเลือกไทยค่ะ เลือกไทยอยู่ด้านล่างนะคะ กดไทยจ้า รอประมวลผลสักครู่นะคะ คือถ้าเครื่องไหนเร็วสามารถกดได้เลยนะคะ แต่ของพี่พี่ลองแล้วอ่ะ มันจะช้านะคะ นี่คือเป็นวันนี้วันที่เก้าธันวานะคะ วันนี้วันที่เก้านี่เขาก็จะวัดไปตั้งแต่วันที่สองนะคะ December วันนี้วันที่เก้านะคะ วันที่ทำคือวันที่เก้านะคะ วันที่เก้านะคะ ก็จะย้อนหลังไปเลยนะคะ เจ็ดวันก็คือวันที่สองนะคะ สถิติเนาะ นี่เห็นไหมคะ อ่า เรามาดูนะคะ สีแดงคือทีวีนะคะ สีน้ำเงินคือเครื่องทำน้ำอุ่น สีเหลืองคือเตาปิ้งย่าง เห็นไหมคะ โอ้โห แดงทั่วไทยเลยค่ะ แดงทั่วไทย เห็นไหมคะ แดงเยอะมากนะคะ แดงเยอะมาก อ่า แล้วเขาก็จะมีชื่ออยู่ด้านบนนะคะ มีชื่ออยู่ด้านบน เห็นไหมคะ เครื่องทำน้ำอุ่นคือสีน้ำเงินนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น นั่นก็คือจังหวัดที่หนาวๆเลยจ้า ลำปางนะคะ อุดร เชียงราย เชียงใหม่ ขอนแก่น นี่คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ สถิตินะ ถ้าเราจะขายนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตรงนี้นะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เราก็แคปไว้เลยนะคะ อ่า เราก็เลื่อนมาอีกค่ะ เราหาสามอย่างใช่ไหม ทีวีนะคะ ทีวีสีแดง ทีวีความต้องการเยอะเนาะ นี่ค่ะ มีอะไรคะ ยะลานะคะ นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี สุราษฎร์ แต่เราต้องระวังนะคะ จังหวัดสามชายแดนภาคใต้เนาะ อ่า ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ประเภทนี้นะคะ ระวัง <laughs> ระวังนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึงเนาะ เพราะค่าขนส่งเขาจะแพงนะคะ เป็นสองร้อยบาทนะคะ เราก็เลือกนิดนึงเนาะ อ่า นะคะ ถ้ามันยังไม่ได้มันมีหน้าสองอีกค่ะ เราก็กดเข้าไปดู เพราะว่าเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซะส่วนใหญ่ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นภูเก็ต อ่า เห็นไหมคะ มาอีกนะคะ กดเข้าไปอีกค่ะ มันมีหน้าสอง นี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะมีอีก สตูล ตรัง ระนอง เชียงใหม่ อุตรดิตถ์นะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็คือแคปไว้นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกหาสินค้าเนาะ อ่า ส่วนเตาปิ้งย่างนะคะ ป-ปทุมธานี สมุทรปราการ นนทบุรีนะคะ เชียงใหม่นะคะ นครราชสีมา ตัวนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่จะช่วยให้เราเจอจังหวัดนะคะ เจอจังหวัดและเจอสินค้าทองคำนะคะ ว่าเราควรจะขายอะไรดีเนาะ นี่คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่เป็นเรียกว่าใช้สถิติของ Google หานะคะ เรียกว่าใช้ผลค่อนข้างดี เคยทำมาแล้วแชทระเบิดมากๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ